สองข้ออันตรายนะคะที่ทำให้คุณไม่สมหวังในเรื่องของความรัก สองข้ออันตรายนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ชอบผลักคนดีๆออกไป อันนี้เราอาจจะไม่รู้ตัวนะ หลายคนอาจจะว่าใครจะบ้าไปผลักคนดีๆออกจากชีวิต คุณยังไม่รู้เลยว่าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันมี power มากแค่ไหน เพราะว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในร่างกายของคุณเนี่ยเกิดจากการทำงานของจิตใต้สำนึก อย่างเช่นการเต้นของหัวใจ อ่า การไหลเวียนของเลือดผมที่มันยาวคุณไม่สามารถที่จะ control ได้ถูกปะ แต่มันคือการทำงานของจิตใต้สำนึกนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของชอบผลักคนดีๆออกไปนะคะ คือคุณอาจจะมีความคิดขึ้นมาในหัวคุณว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก็เจ็บอีก เดี๋ยวก็จบแบบเดิม เดี๋ยวเขาก็นอกใจอีก ซึ่งบางครั้งอะเหตุการณ์แบบนี้ยังไม่เกิดเลย หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่มาเทสความรู้สึกคุณ อย่างเช่นว่าอยู่ๆวันหนึ่งแฟนคุณก็เกิดเงียบขึ้นมา แล้วไม่ได้ส่งข้อความหาคุณ ใจคุณน่ะมันด้วยความที่มันเจ็บปวดมาสม่ำเสมอเลย แล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆอ่ะ จิตใต้สำนึกจะเทสคุณค่ะ มันจะเทสความรู้สึกคุณ ทีนี้พอเทสความรู้สึกคุณก็จะไป confirm กับมันว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเริ่มตีตัวออกห่างจากเราแล้ว เฮ้ย เงียบแบบเนี้ย คนก่อนหน้านี้มันเคยเงียบแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันก็เงียบไป ถ้าคุณนะคะ ไม่ปรับความคิด แล้วคุณ say yes กับมันเหมือนที่โค้ชเชมพูดมา มันจะจบอีรอบเดิมนะคะ ต่อให้มันจะจบหรือไม่จบก็ช่าง คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ในเรื่องนี้ก่อน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวคุณเองผลักคนดีเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณอยากจะมีความรักในครั้งถัดไปนะ แต่ถ้าคุณไม่อยากสำเร็จในเรื่องของความรัก คุณโปรแกรมตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ มันจะจบอีรอบเดิม โอเคไหม ส่วนเรื่องการที่จะปรับ control อะไรต่างๆ ไปเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่าปลดล็อกอกหัก หรือวันเป็นหนังสือเสียงนะคะ ปลดล็อกอกหักนะ มันจะช่วยให้คุณคลายในเรื่องนี้แล้วปลดล็อกขึ้นมาได้ step ถัดไปข้อที่สองคือไม่เชื่อในเรื่องของความรักอีกต่อไป อันนี้หนักหน่อย เวลาที่เราไม่เชื่อในเรื่องของความรักนะคะ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องหลอกลวงขึ้นมาทันทีเลย แล้วความรักก็จะกลายเป็นเรื่องหลอกลวง คุณจะไม่ไว้ใจใคร หรือคุณอาจจะเคยผิดหวังจากผู้หญิง คุณจะมองว่าผู้หญิงจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคน หรือไม่ก็ตามผู้หญิงอาจจะเคยเดทกับหนุ่มต่างชาติหรือหนุ่มฝรั่ง แล้วเราก็จะตีความหมายว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เพราะฉันเจอมาแล้ว เราอะไม่เข้าใจว่าคนเราทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วทำไมคนนี้เขาถึงได้ดีล่ะ แล้วทำไมคนนี้ถึงสำเร็จในเรื่องของความรักล่ะ คุณไม่เคยเอ๊ะในเรื่องนี้ใช่ไหมนะคะ คุณก็จะบอกว่ามันหายากนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หาอะไรยาก เย็นขนาดนั้น แต่มันอยู่ที่การคิดในหัวของคุณ เราจะเป็นในสิ่งที่เราคิดค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะปลดล็อกในเรื่องนี้ เราอยากจะคลายปมในเรื่องนี้ให้ตัวเองเป็นคนที่แบบเติบโตอ่ะในเรื่องของความรักในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ mindset ที่คุณจะเข้าใจ คุณต้องไปเรียนในหนังสือเสียงที่มีชื่อว่าปลดล็อกอกหัก โอเคไหมคะ มันจะช่วยให้คุณคลายล็อก แล้วทำให้คุณมองโลกความรักจากเลนตาของคุณเปลี่ยนไป ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ